เนี่ยพอมาจัดไม้สูงแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกทีแล้วนายเอมาดอกนี้สวย เนี่ยพอจัดไม้สูงแล้วก็ทำให้ผิดหวังตลอดเลยนะจ๊ะ แล้วไหลเจมาดอกนี้จะเปลี่ยนเป็นเคแถวสองแล้ววายเอ้ยไม่ใช่วายแล้วหน้าเคมาดอกนี้แล้วเปลี่ยนเป็นวาย วายเชื่อมช็อตนี้ มาแล้วว่ะเฮ้ย ถ่ายพายุหรือเปล่าโอ้ย เอาเรื่องนะมับเข้าให้ก้อนโตรั่นทุ่งเลย สุดในรุ่นช็อตนี้สวย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม
กราบสวัสดีวันนี้มาพบกับผมกันอีกเช่นเคยมาวันนี้อยู่กับเกม Treasures of Aztec ขุมทรัพย์แห่ง Aztec นะหรือว่าที่เรียกกัน ว่าสาวถ้ำแล้วกันมา ไปลุยกันเลยดีกว่า วันนี้ขออนุญาตทำคอนเทนต์ไหลนอกผสมซื้อฟรีแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตทำคอนเทนต์ไหลนอกผสมซื้อฟรีแล้วกันวันนี้พกมาเยอะก็ จัดไม้สูงๆแล้วกันเปิดมาที่ไม้9เลย ร้างนักไก่นักเกลือ10ไม้10หมุนแล้วค่อยซื้อฟรีแล้วกัน มาดูว่า สาวทำสาวใจจะสาวได้สาวเอาหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูเลย แล้วอุ้ยแล้วรันมาก่อนเลยช็อตนี้โอ้โหแล้วยังไง โอ้โห ไหลนืดๆแต่มาเฉยด้วยแล้วมับเข้าให้โอ้โห สว่างคาตาเลยช็อตเมื่อกี้รั่นทุ่งเลย เอาเรื่องว่ะเฮ้ยเปิดโบหน่อยแล้วกัน เปิดโบหน่อยแล้วกันโอ้โหมาซื้อฟรีไม้เก้าเลยดีกว่า ซื้อฟรีไม้เก้าเลยดูดิว่าจะมาหรือเปล่า มายังไงแล้วหวายเชื่อมอีกหนึ่งทีสวยแล้วเฮ้ย ยังไม่เจอแล้วหวายเชื่อมเคดอกนี้สวยแล้วไหลเขียวเหนียวใกล้อีกหนึ่งที โอ้โห ยังไง แล้วอุ้ยแล้วหวายเชื่อมดอกนี้สวย โอ้ยหน้าเจแถวสองไม่มาเสียดายว่ะเฮ้ย โอ้แล้วยังไงไหลเคมาช็อตนี้โอ้โห แล้วคิวกับเจรันมาอุ้ยแล้ววายมา3ตัวมาพออีกหนึ่งทีโอ้โห เอาเรื่องเอาราวเฮ้ยแล้วหมับเข้าให้หูซุปเปอร์เมการันทุ่งหัวพุ่งไฟแดงในช็อตนี้สวยจะจัด เอาเรื่องเอาราวจะจัดเลยว่ะเฮ้ย มาแล้วขอแรงนี้ยังไง2หมุนสุดท้าย เหลืออีกหมุนสุดท้าย มาพอยแล้วนาเคยังไหลอยู่ โอ้โห วันนี้ดวงอย่างเฮงผมบอกเลย วันนี้ดวงอย่างเฮงหูซื้อฟรีไม้9เอาเรื่องว่ะมาขยับไปไม้10เลยดีกว่า โอ้ซื้อฟรีไม้9ไหลนอกก็ดี ซื้อฟรีก็ได้โอ้โหหวานเจี๊ยบดิครับอย่างนี้ก็หวานจัดแล้วไหล10อีกหนึ่งทียังไง โอ้โหแล้วหน้า10อีกหนึ่งช็อต แล้วอู้ไหลเคเจมาช็อตนี้ แล้วเขียวเหนียวไก่ยังไหลอยู่ โอ้โหเสียดายหน้าเจว่ะ มาซื้อฟรีไม้10เลยดีกว่า ไม่ต้องพูดล่ำทำเพลงเยอะโอ้โหนึกว่า scatter จะมาสัก5ตัวนะ ยังไง10หมุนคูณ2สตาร์ทมาสวยๆหรือเปล่าโอ้โหนึกว่าจะสตาร์ทมาสวยๆเอ้ยเหลือ6หมุนแล้วแล้ววายเชื่อเมดอกนี้สวยแล้วเป็น10แถว3แล้วไหลมาอีกหนึ่งที แล้ววายมารอช็อตนี้สวยแล้วเป็นเจแถว2โอ้โหเสียดายหน้าเคแถว1อ่ะทุกคนแล้วหน้าฟ้ายังไหลอยู่ โอ้ย เข็มปีหรือเปล่าแล้วไหลเจหน้าม่วงร่วงมา4-5แล้วยังไง โอ้มันไหลเอาไหลแอที่แท้วะ มันไหลเอาไหลแอจริงๆนะ ยังไง โอ้โห ถือว่าเหนื่อยนะ โอ้โห มางั้นขยับไปไม้สูงๆเลยดีกว่า ขยับไปไม้สูงๆกันเลยดีกว่า ปิดโบหน่อยดีกว่าเปิดโบไหลไม่ดีเลยลองปิดโบแล้วกัน ลองดูเผื่อมา บางทีก็ต้องสลับปิดโบเปิดโบไว้นะทิศของใครทิศของมันผมบอกเลย มาไปสวยแล้วเปลี่ยนเป็นวายเชื่อมอีกหนึ่งที แล้วยังไงเขียวเหนียวไก่สวย แล้วไหลเคกับหน้าม่วงลงมา2,800แล้วนาจบูเร่นมาโอ้โห เอาเรื่องว่ะเฮ้ย หมาย20ไหลนอกจำอย่างถึงแล้วหมับไพ่โอ้โห ซุปเปอร์เมการันทุ่งเลย เอาเรื่องเอาราวจัด โอ้อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย สุดในรุ่นก็คุณนี่แหละมาซื้อฟรีเลย ซื้อฟรีไม้ยี่เลยดีกว่า วันนี้พกมาเยอะขอไหลไม้สูงๆหน่อยแล้วกันทุกคน แต่ไม้20เมื่อกี้นะไหลนอกมาอย่างฉ่ำผมบอกเลยช็อตเดียวรู้เรื่องก็ต้มเครื่องอ่ะ แต่ซื้อฟรีไม้ยี่เฮ้ย อย่านะโหไหลนอกมาอีซื้อฟรีจะไม่มาหรือไง โอ้โห ยังไงแล้วหวายเชื่อมอีกหนึ่งที แล้วโอ้โหเสียดายหน้าม่วงไม่ล่วงมาแถวหนึ่ง โอ้โห ยังไงจ๊ะโอ้โหแล้วยังไงไหลเจมาดอกนี้ แล้วเปลี่ยนเป็นเจอีกหนึ่งทีโอ้ย นิ่งกิฟเลยว่ะไม้20ซื้อฟรีไหม นิ่งกิฟเลยโอ้โห ไหลนอกมาอย่างฉ่ำมาเมื่อกี้ ซื้อฟรีไม่มาเลยมาลองขยับไปไม้สูงอันนี้หน่อย ไม้50เลยแล้วกัน ร้าง10ไม้10หมุนเหมือนเดิมอุ้ยปิดโบหน่อยดีกว่าอุ้ย ร้าง10ไม้10หมุนแล้วซื้อฟรีเหมือนเดิม ยังไงเนี่ยเฮ้ยไหลนอกก็ไม่มาซื้อฟรีจะมาไหมเนี่ยโอ้ยมาซื้อฟรีไม้50เลยดีกว่า ไม่รู้เลยไหลนอกก็ไม่มาซื้อฟรีจะมาหรือเปล่าแล้วหมับเขาให้สเก็ตตีมา5ตัวโอ้โห หวานเจี๊ยบดิครับอย่างเงี้ย โอ้จึงปังมากนะเลยช็อตนี้ได้มา5ตัวสเก็ตตี้สวยจัดบอกเลย โอ้ย หน้าฟ้ามาแถว3นะรู้เรื่องต้มเครื่องเลย แต่ดันไม่มาดิเสียดายจัดเมื่อกี้หน้าฟ้า อุตส่าห์เรียงหน้ามาสวยแล้วถ้ามาแถว3นะเจ๋งปังมากนะแน่นอนผมบอกเลยแล้วหน้า10อีกหนึ่งทีสวยแล้วเปลี่ยนเป็นหน้าแดง โอ้โหยังไง เฮ้ย แล้ว โอ้โห เนี่ยพอมาจับไม้สูงแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกทีแล้วนายหมาดอกนี้สวย เนี่ยพอจัดไม้สูงแล้วก็ทำให้ผิดหวังตลอดเลยนะจ๊ะ แล้วไหลเจมาดอกนี้แล้วเปลี่ยนเป็นเคแล้ว2แล้ววายนี่ไม่ใช่วายแล้วหน้าเคมาดอกนี้แล้วเปลี่ยนเป็นวายวายเชื่อมช็อตนี้ มาแล้วว่ะเฮ้ย ถ่ายพายุหรือเปล่าโอ้ย เอาเรื่องอยู่นะมับเข้าให้ก้อนโตรั่นทุ่งเลย สุดในรุ่นช็อตนี้สวย มาวะหมุนสุดท้ายยังไง แล้วไหลเจอีกหนึ่งที หูยถ้าหน้าเคมาแถวหนึ่งนะ ดูเรื่องกระเบื้องแตกบอกเลยสุดจะจัดแน่นอนแต่ไม่มา มาหลอกให้อยากเลยก็จากไปนี่หว่า ลงไปไม้ทำหน่อยดีกว่าโอ้โห ลงไปซ้ำไม้ยี่ดีกว่า ลงไปซ้ำไม้ยี่ดีกว่าผมว่านะ ยังไง เปิดโบหน่อยแล้วกันแล้วไหลคิวมาช็อตนี้สวย แล้วหน้าฟ้ามาสวย แล้วหวายเชื่อมหน้าเขียวอีกหนึ่งที แล้วไหลเคอีกหนึ่งช็อตมาแล้วว่ะ แล้วหน้าเจอีกหนึ่งทียังไง แล้วยังได้ลุ้นไหลนอกเข้าฟรี แล้วหน้า10มาแถวหนึ่งอีกก็สวยดีครับ โอ้โหยังได้ลุ้นไหลนอกเข้าฟรีอยู่ แล้วหวายเชื่อมช็อตนี้โอ้โห ยังไงจ๊ะ แล้วโอ้โห เสียดายว่ะ เก็ตติ้วมารอทั้ง3ตัวแล้วไม่ได้ใช้โอ้โหเมการันสวย มาอ่ะแล้วยังไง โอ้โห โอ้โหมาซื้อทีไหมไหมดีกว่า มับเข้าให้ มา ดูดิว่าซื้อฟรีไหมยี่จะมาดีหรือเปล่าแล้วหวายเชื่อมาก่อนเลยสวย อันนี้มาซ้ำไม้ยี่นะแล้วมับให้พอรอบก่อนไปไม้50ไม้ยี่ไหลสวยอยู่แล้วมาช็อตนี้สวย เอาเรื่องมาเปิดหัวมาดีตั้งแต่ไม้แรกเลย ยังไง7หมุนขอกดหน่อยแล้วกันขอกดหน่อยแล้วกันเฮ้ย ถ้าหมุนยังไง แล้วไหลเคมาช็อตนี้สวย โอ้โหหน้าคิวไม่มาแถวหนึ่งวะเฮ้ย โอ้เหลือ3หมุน ยังไงเอ่ย แล้วเฮ้ย อย่าเกลือนะโอ้โห เกลือว่ะทุกคนมับเข้าให้ ถึงจะเค็มแต่ก็เต็มใจมาเดี๋ยวล่ำลากันไปที่หมาย20ดีกว่าฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่เด้อสวัสดีครับ